เอาเปรี้ยว เอาเปรี้ยวอีก โอ้ย ไหน MP5 วะดิ เดี๋ยวก่อน ยังกับคิงฟิตว่ะไม่นี่มัน MP5 แล้วมันยิงเร็วขนาดนี้อ่ะ MP5 แบบ โอ้โหดูดิ ระเหยอ่ะผมบอกเลย โคตรโกง ดูดิอ่ะ โอ้มึงปรับอย่างนี้ก็ตายดิเอ้ย เอาหัวไปหนึ่ง กูบ้าไปแล้วเลิกเล่นเดอะสกากูบอกเลยมันหมดยุคสกาแล้วประกำน้อย ฮะ อัปเกรดอาวุธ M4A1 ของคุณโดยใช้ M4 ชิปผ่านตู้อัตโนมัติ เฮ้ย เอาแล้วว่ะทุกคนสงสัยวันนี้จะมีอะไรให้เราได้ทดลองแล้วล่ะ เท่าที่ผมอ่านมาคร่าวๆเนี่ยไอตัวชิป M4 เนี่ยมันจะทำให้ปืน M4A1 ในแพทนี้นะครับเป็นปืนที่โกงกว่าสกาโกงกว่า AK แต่นั่นก็คือ เรื่องจริงหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทดลองกันเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวชิป M4 กันนะครับว่าหลังจากที่อัปเกรด M4A1 แล้วเนี่ยมันจะโหดกว่าสกาเหมือนที่ผมได้บอกเมื่อกี้หรือเปล่านะครับผม ไปดูกันเลยวู้ฮู้
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครถามนะแปลว่าซ้ายบนเนี่ยมีโหมดแรงกลับขึ้นมาให้เราดูแล้วนะ ถ้าใครถามนะครับ เผื่อมันมีคนเถียงไง เถียงโห เถียงหรอเถียงหรอบอกว่าไม่ได้แรงไงเมื่อกี้อ่ะไม่ฟังหรอทำไมไม่ฟัง ร้อย เดี๋ยวหา M4 ให้ก่อนนะ นี่ไง M4 ไม่ใช่ นี่ไง ไปเจอแล้วเว้ย ไหนฟังเสียงได้มือเปลี่ยนเปล่า ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนปะ ไม่เปลี่ยนเนาะ ร้อยอุ้ย M4 ลั่นเร็วมากเลยถูกใจ อุ้ยดี เฮ้ย M4 คือดีอ่ะมันลั่นเร็วมากเลยครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเกมนี้เล่น M4 กัน นี่มีท่างงแงงงงแงงท่างงแงงเหมือนเดิมนี่หว่า มันจะ เอ๊ะกลับอะไรโอ้ย โอ้ย โอ้ยของขึ้นของขึ้นของขึ้นวิ่ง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 เดี๋ยวมันจะวิ่งออกมามันจะชาร์จออกมามันจะเบี่ยงออกมาแปะ ลั่นเร็วมากเลยผมชอบอ่ะ ส่วนตัวถือว่าชอบนะ อ่ะเอาลูกซองควงด้วยอ่ะถูกใจ ถูกใจสายชาร์จแน่นอนผมบอกเลย เฮ้ยยังไงถ้าวิ่ง ประหลาดเหมือนเดิมตอนจับมีดแต่ตอนปลาล่ะ ซุป อ่ะเอาอีกแล้ว ปลาไม่ออกอีกแล้ว อัปเกรดปืน เห็นเขาบอกว่า เฮ้ยอัพเป็นเลเวล1เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยยิงเร็วจังวะ เฮ้ยยิงเร็วขึ้นเยอะเลย เฮ้ย นี่แค่เลเวล1นะเฮ้ยมันเร็วไปปะเซอร์ไพรส์ตลอดเซอร์ไพรส์ตลอด ใครยิงกู ฮะ เดี๋ยว ยิงกูได้ไงอะ เอาอีกแล้วเหลี่ยมเทพอีกแล้วโอ้ กูเล่นเซิร์ฟนอกกูยังเจอเหลี่ยมเทพเหรอเนี่ย มึงเหลี่ยมเทพมากเหรอเทพมากปะมึงเทพมากดิ มึงเคยโดนซับศพบลูทูธปะ มันเขี้ยว <laughs> มันเขี้ยวเดี๋ยวไปอัพเก็บเป็นเวล2ก่อนคือดีครับคือดีผมบอกเลยคือดีครับ ใครยังไม่ลองฮะ M4 ยิงเร็วมากทุกคนดีดี หัวดิหัวหัวดิหัวดิหัวดิอุ้ยมันไม่หัววะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงบักคำแหล่แป๊บนึง โดนแน่โดนแน่ชเวบชเวบชเวบ ฮัลโหล โดนหัวหน้าสุดท้าย มีเสียงกดไลค์ด้วยผมชอบเสียงกดไลค์ว่ะ ขอระเบิดแฟลช เอาโอ้ต้องยืนใกล้ขนาดไหนถึงจะโดนแฟลชเนี่ย อุ้ย ว้าวว้าว ไปเกินไปเปล่าไปเกินไปเปล่าเราทำอย่างนี้มันเกินไปเปล่าโอ้โหลูกซองควงยิงโอ้โหไม่ตายอีก โอ้โห ใส่ยับยับใส่ยับยับไม่เป็น damage สักนัด เอาเปลว เอาเปลวอีก โอ้โห ไหน MP5 บอดี ทุกคน MP5 บอดีโอ้ยยิงอยากเร็วเลย เฮ้ยทุกคนผมว่าเราเลิกเล่นสกาเถอะครับเรามาเล่น M4 ดีกว่า จริงพวกมึงเลิกเล่นสกาเลยครับผมบอกเลยสกาเนี่ยปกติก็แสบดากอยู่แล้วเวลายิงเนี่ยโอ้ย อุ้ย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 เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก เลิกเล่นสกาครับเชื่อผม เชื่อผมเลิกเล่นสกาเด้อจริงอุ้ยยิงเร็วมากเดี๋ยวยิงให้ดู วู้ คือดีอ่ะคือดีอ่ะจริงคือดีอ่ะ ยังกับคิงฟิตว่ะไม่นี่มัน MV5 แล้วมันยิงเร็วขนาดนี้อ่ะ MV5 แบบ โอ้โหดูดิ ระเหยอ่ะผมบอกเลย โคตรโกง เอาใครเนี่ย เอานี่ยังโอ้โหยังมีเวลาไปทำกระป๋องสีกระป๋องใหม่ด้วยเนี่ย ผมนึกว่าผมจะไม่เจอกระป๋องสีไร้ประโยชน์ในแพทนี้แล้วนะ <laughs> ยังเอาเวลาไปทำใหม่ด้วยเนี่ย โกงจริงครับโกงจริงผมบอกเลยโกงจริงครับ มันยิงเร็วมากทุกคนมันยิงเร็วมากเลยดูดิ <laughs> What the อะไรครับเนี่ย ปรับอะไรอ่ะเกมอุ้ยคุณปรับอย่างนี้ก็ตายดิ คุณปรับอย่างนี้ก็ตายดิเอ้ย มึงดู <laughs> เฮ้ยดี วู้ฮู้ มึงดูดิมันยิงเร็วไปป่ะ ดูดิอ่ะ โอ้มึงปรับอย่างนี้ก็ตายดิเอ้ย เอาหัวไปหนึ่ง โอ้บ้าไปแล้ว โอ้ตายแล้วอย่างนี้โอ้ตาย เลิกเล่นเดอะสกาบอกเลยมันหมดยุคสกาแล้วประคำน้อยนี่ต้องยุคนี้ วงไกล เดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเอา position ก่อน เอา สุดยอด ลองยิงไอ้บอสิ ไม่แตกช้าแตกช้าหายไป30นัด25ดิหายไป25นัด หายไป25นัดครับ อุ้ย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 ลั่นเร็วเกินอุ้ยอุ้ย ไป ลุยต่อลุยต่ออย่าให้ขาดตอน แตกหนึ่ง แตกยากอะแตกยากมากอะ ไอวอลแตกยากมากครับทุกคน ไม่คุ้มไม่คุ้มเลยเจาะไอวอลไม่คุ้มเลยอะ มันลั่นเร็วก็จริงอะแต่ใช้กระสุนไป25นัดครับมัน ไม่คุ้มว่ะ กระสุนจะหมดแล้วอ่ะยิงแป๊บเดียวเอง แต่มันวะ <laughs> แต่มันนะ ตายวงอีกโอ้เสียดายอ่ะเฮ้ยแต่มันอ่ะมันมากเลยครับทุกคนอยากให้ทุกคนลองมากๆอ่ะ มันจริงฮะมันจริงมันจริงอันนี้มันจริง มันลั่นแบบ โอ้โหพลาดไปหลายตัวเลยตายวงไปสอง ดาวสอง โอ้ย เสียงแบบ เสียงอย่างลั่นนะทุกคน เหลือ12นัด ใช่ไหมนะ ทันไหมถ้าผมไปเอากระสุนก่อน เอากระสุนก่อนแล้วกันนะ โอ้ย แรงจังอะพี่ เจ็บว่ะ โอ้โหคาแซดนี่หว่า แพ้ว่ะผมนึกว่ามันเล่น SVD โอ้คาแซดครับจาน โอ้แตกว่ะ ไม่น่าเลยคือตอนแรกนึกว่ามันเล่น SVD เมื่อกี้อ่ะโอคาแซดฮะแรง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 ไม่ได้ที่หนึ่ง16 คิวสวยอยู่ดีกว่าไม่ได้เลย แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู